โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมมีการปรับ balance ตัวละครมาใหม่นะผมซึ่ง active วันนี้เลยนะผม 3 ตัวละครด้วยกันนะคือมีดักลัสบูเลตนะผมมี Smoker Stampede นะผมแล้วก็มี Sabo Stampede นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเขาปรับอะไรกันมาบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับผมก็คือการปรับเรื่องของการโจมตีปกตินะผมทำให้โจมตีปกติเร็วขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ใช้สะดวกขึ้นนะผมก็คือจะโดนปรับทั้ง 3 ตัวละครเลยนะผมเช่นซาโบหรือว่าสโมเกอร์หรือไม่ก็ดักไลท์บูเลตก็คือโดนปรับให้การโจมตีปกติเนี่ยมันใช้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ออกง่ายขึ้นนะผมอาจจะไวขึ้นนะฮะเหมือนตัวละครก่อนๆที่เคยถูกปรับมาอย่างหนวดขาวเนี่ยแต่ก่อนการโจมตีปกติทั่วไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้านะผมเขาก็ปรับมาให้มันไวขึ้นนะแล้วก็ใช้โดนง่ายขึ้นนะผม ทางด้านของ skill กันบ้างนะผมเรื่องของซาโบนะฮะก็คือถูกปรับทั้ง2 skill เลยนะผม skill ที่ 1 ก็คือทำให้ใช้โดนง่ายขึ้นไอ้เป็น fireball นะฮะ จากแต่ก่อนนะ damage เบามากๆเลยนะผมตอนนี้ก็เพิ่มให้ damage มันแรงขึ้นนะฮะผมพร้อมกับมีผล effect knockback ด้วยนะถ้าเกิดว่าใช้โดนศัตรูก็คือศัตรูจะลดความเร็วอีก 20%ระหว่างที่ใช้เนี่ยก็จะป้องกันการติดชะงักด้วยนะครับผมส่วน skill ที่ 2 ก็คือปรับให้โดนง่ายมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมก็คือเป็นท่ากรงเล็บมังกรเพลิงก็เหมือนกับของซาโบหมัดแดงนะฮะอาจจะระยะไกลขึ้นนะ ส่วนตัวที่2นะผมก็คือสโมเกอร์นั่นเองนะถูกปรับทั้ง2 skill เช่นกันนะผม skill ที่ 1 ก็ปรับให้ใช้ง่ายมากขึ้นนะผมแล้วก็กันการติดชะงักระหว่างที่ใช้นะผมส่วน skill ที่2นะผมก็จะมีการปรับให้ใช้ง่ายเหมือนเดิมนะผมแต่ว่าจะลดความเร็วมากกว่าเดิมจาก 10% เป็น 30% นั่นเองนะผมส่วนตัวสุดท้ายนะผมดักลาสบูเลตนะผมก็จะมีการถูกปรับทั้ง2 skill ไปเลยนะ skill ที่ 1 ก็จะใช้โดนง่ายขึ้นแต่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ก็คือลดความเร็วศัตรูลง 20% นะผมส่วน skill ที่2นะผมปกติถ้าเกิดเราไม่ได้ชาร์จนะผมจะมีโอกาสแค่ 50% ในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดการสั่นไหวนะผมแต่จะถูกปรับให้เป็น 100% เลยต่อให้ชาร์จไม่เต็มก็สามารถติด สั่นไหวได้ 100% เช่นกันนะผมถ้าสมมติว่าเราชาร์จสำเร็จนะปกตินะคะถ้าทั่วไปของไอ้ ดักลาสบูเลตเนี่ยเราจะเด้งได้คืน 291 นะผมแต่ว่าต้องชาร์จสำเร็จเท่านั้นนะผมอันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะผมถ้าชาร์จไม่สำเร็จเด้งได้คืน 200 นะผมแต่ถ้าชาร์จสำเร็จเด้งได้คืน 300 นะผม cooldown ก็จะไวขึ้นด้วยสามารถเอาไปใช้ได้ถี่มากกว่าเดิมนะครับ มาดูทางด้านของ trait ของตัวละครกันบ้างนะผม ตัวแรกนะผมซาโบ Stampede trait ตัวละครก็จะถูกเพิ่มขึ้นนะฮะมี trait พื้นฐานก็คือเมื่อเราโจมตีศัตรูด้วย skill 1นะผมก็จะลด cooldown skill 2ลง 30% นะผมแล้วก็เพิ่ม attack ให้ตัวเองเนี่ย 20% เป็นเวลา 20 วินาทีเลยนะผม แล้วก็ trait ที่ 1 ก็จะถูกปรับใหม่นะผมเมื่อทำให้เกิด critical นะผมจะทำให้ศัตรูติดสถานะไฟไหม้ทันทีเลย 8 วินาที แล้วก็ลด cooldown skill 1ลง 10% นะผม trait ที่2นะผมก็จะคล้ายๆกับของซาโบหมัดแดงนะผมก็คือเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติดสถานะไฟไหม้นะผมทำ damage แรงขึ้น 20% นะผมพร้อมเด้งเลือดให้ตัวเองคืน 10% เลยนะฮะ ส่วนของตัวละครสโมเกอร์นั่นเองนะผมถูกปรับมาค่อนข้างที่จะเยอะ trait ของตัวละครพื้นฐานนะผมเมื่อเราโจมตีศัตรูด้วยท่าโจมตีปกตินะผมมีโอกาส 15% ที่จะทำให้ศัตรูติด stun นะผมเป็นเวลา 3 วิ แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูที่ติด stun นะผมจะ boost defense ให้ตัวเอง 30% แล้วก็เด้งเลือดให้ตัวเอง 15% นะผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในธงของเราเองนะผมจะลด damage ที่ได้รับลดลง 30% นะผมแล้วก็ลด damage จากสายวิ่งอีก 20% เลยนะและอันสุดท้ายนะผมเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติด stun นะผมจะทำ damage แรงขึ้น 20% นะผม และถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นเป็นสายผู้ใช้พลังนะผมก็จะทำแรงขึ้นอีก 20% เลยนะฮะก็คือเป็น 40% ถ้าเราโจมตีใส่ผู้ใช้พลังผลปีศาจนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายนะผมของดักลาสบูเลตถูกปรับแบบเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะผมเรื่องของ trait ตัวละครนะฮะ เมื่อเราอยู่ในธงนะผมที่ไม่มีเพื่อนเราอยู่นะไม่ว่าจะเป็นธงเราหรือธงศัตรูก็ตามนะผมลด damage ที่ได้รับลดลง 20% เลยนะผมแล้วก็เพิ่ม damage ต่อตัวละครประเภทตัวสลัดกลุ่มโรเจอร์นะฮะแล้วก็เมื่อ HP มากกว่า 70% นะผม จะเปลี่ยนการล้มนะฮะผมกลายเป็น ชะงักนะครับผมแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลดลง 30% เลยนะผมถ้าเลือดมากกว่า 70 นะแล้วก็เมื่อเราใช้ skill 2นะผมจะเปลี่ยนการล้มเป็นชะงักเหมือนกันพร้อมกับ ลด damage ที่ได้รับลง 50% เลยนะผมก็คือแปลว่าเราชาร์จ skill 2เนี่ยเราจะลด damage ที่ได้รับลดลงอีก 50 ก็มีกัน damage แล้วนะผมแล้วก็ไม่โดนขัดง่ายด้วยนะฮะ อันสุดท้ายก็คือของ trait พื้นฐานตัวละครก็คือป้องกัน stun นะผม trait ที่1นะผมเมื่อเราอยู่ในธงนะอันนี้คือย้ำให้อยู่ในธงนะไม่ว่าจะเป็นธงศัตรูหรือธงฝั่งเราก็ดีนะผมเพิ่ม damage ทำต่อศัตรูเพิ่มขึ้น 30% เลยนะผมระหว่างที่เราใช้ skill 2นะผมถ้าเราใช้ skill 2สำเร็จก็คือท่าชาร์จนั่นแหละเราจะ boost attack ให้ตัวเอง 30% เป็นเวลา 20 วิแล้วก็ boost defense ให้ตัวเอง 20% เป็นเวลา 20 วินะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูประเภทโรเจอร์นะผมจะเพิ่ม cooldown dodge ให้ศัตรูทันทีนะผม 50% เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำให้ศัตรูล้มนะผมจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ติดชะงักเป็นเวลา 10 วิแล้วก็เด้งเลือดให้ตัวเอง 10% ด้วยนะครับผมมี trait ของการเด้งเลือดคืนมาด้วยนะครับผมแล้วก็กันชะงักด้วยนะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะผมเป็นเรื่องของการปรับพวกพารามิเตอร์ก็คือค่า stat พื้นฐานของตัวละครนะผมจะมีแค่ตัวเดียวที่ถูกปรับก็คือ Douglas Bullet นั่นเองเพิ่ม Attack HP แล้วก็ Defense แปลว่าค่า status พื้นฐานของ Douglas Bullet จะถูกปรับให้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปการปรับ balance ตัวละครใน patch นี้นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่า Douglas Bullet เนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงมากๆเลยนะผมเป็นตัวละครที่ถูกปรับเยอะมากๆนะผมแล้วก็คิดว่าเก่งกว่าเดิมเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะผมใน rank SS นะครับผมว่าตัวละครเนี้ยถ้าสมมติว่าเราไปเจอกับตัวละครใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันพอที่จะรับมือได้บ้างไหมนะครับผมก็ต้องมารอดูอีกทีนะผมว่าตัวละครมันสามารถที่จะสู้กับตัวละครโรเจอร์หรือว่าโอเด้งใน meta ปัจจุบันได้ไหมนะฮะก็ต้องย้ำก่อนนะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน